สวัสดีนะครับทุกคน วันนี้ผมก็จะมา ทำวงจรกันช็อตนะครับ ของระบบไฟฟ้านะครับ วงจรนี้มี ความสำคัญมากนะครับ ทุกคนถ้าไฟช็อตไฟอะไรนะครับ ถ้าซ่อมแผงวงจรซ่อมอะไรพวกนี้ต้อง ต้องเสียบปลั๊กผ่านวงจรพวกนี้นะครับ เพราะว่าเวลาถ้าเสียบปลั๊กแล้วถ้าระบบมันช็อตเนี่ยวงจรนี้มันจะจะตัดไฟมันจะดึงไฟออกมา ใส่หลอดสองร้อยวัตต์ใส่หลอดร้อยวัตต์นี่นะครับสองหลอดนะครับใส่เข้าไปมันจะดึงไฟออกมาแล้วไฟมันจะแดงโชว์มันจะทำให้ ระบบไฟฟ้าบ้านเราไม่ช็อตไม่ไหม้นะครับผมครับมาดูกันนะครับมีอะไรบ้างครับอันนี้ก็จะมี เขาเรียกอะไร ขั้วหลอดไฟสองขั้วนะครับนี่ครับ แล้วก็หลอดไฟร้อยวัตต์นะครับอันนี้ร้อยวัตต์นะครับสองหลอดนะครับทุกคน แล้วก็ ปลั๊กสามตาหนึ่งตัวนะครับผม แล้วก็สวิตช์เปิดปิด สวิตช์เปิดปิดไฟบ้านแล้วนะครับหนึ่งหนึ่งตัวนะครับผม คืออันนี้ทำเน้นใช้งานนะครับใช้งานจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนนะครับมาเดี๋ยวดูกันข้างหลังคืออันนี้ผมต่อสายไฟไล่ลอยออกมาหมดแล้วแล้วก็จะเขียนไว้ว่าอันนี้สวิตช์เปิดปิดนะครับตัวนี้อ่าอันนี้หลอดไฟหลอดที่หนึ่งนะครับนี่ หลอดไฟหลอดที่สองปลั๊กสามตา สายไฟเข้านะครับอ่าผมจะทำอย่างนี้เอาแบบง่ายๆนะครับทุกคน ทำง่ายเน้นใช้งานจริงนะครับทุกคนมีประโยชน์มากนะครับสำหรับวงจรตัวนี้นะครับผม มาครับผมอันนี้อุปกรณ์แนะนำครบแล้วนะครับมาจะมาเริ่มขั้นตอนกันเลยอันนี้ผม พัดลมตัวนี้ที่เปิดที่ซ่อมไว้นะครับตัวเล็กก็ยังอกปกติโอเคอยู่นะทุกคนเห็นไหมเอ่ย พอดีตอนนี้กำลังฟื้นฟูแบตอยู่นะครับใช้เครื่องฟื้นฟูอยู่นะครับ มาครับเดี๋ยวมาเข้าวงจรระบบวงจรกันต่อครับอย่าไปสนใจอย่างอื่นนะครับผมมา เดี๋ยวจะทำกันครับทำแบบไม่ง่ายนะครับผมแล้วทดลองใช้งานจริงเลยนะครับว่า ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงไหมผมขอแนะนำว่าได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงนะครับมีประโยชน์มากนะครับสำหรับวงจรตัวนี้นะครับผม เริ่มแรกนะครับผม เดี๋ยวเราต่อสายไฟเข้าสองเส้นนะครับเราก็เตรียมปลั๊กมาผมลืมบอกไปต้องเตรียมปลั๊กสายไฟมาอีกชุดนึงครับสำหรับเสียบปลั๊กไฟเข้านะครับมา เดี๋ยวเราทำไว้เรียบร้อยแล้วลอยไว้เรียบร้อยแล้วเราก็มาต่อสายไฟเข้ากันครับ แล้วก็จะมีเขาเรียกอะไรครับสะพานไฟตัวหนึ่งหรือจะเราคนอื่นใครจะไม่ใช้ก็ได้นะครับสะพานไฟตัวนี้ เราจะไม่ใช้ก็ได้นะครับ เราจะไม่ใช้ก็ได้แต่ว่า เดี๋ยวขอตัดแป๊บนึงนะครับผมเดี๋ยวต่อกันแบบเรียวๆเลยครับผมค่อยๆไปครับ เราจะไม่ใช้ก็ได้ครับถ้าเราใช้เทปพันไฟพันเลยก็ได้เหมือนกันนะครับผม แต่นี่ผมอยากให้มันดูไว้นี่นะครับ ไอ้นี่จะได้เผื่อสายไฟหลุดสายไฟอะไรนะครับมาเดี๋ยวลองทำกันเลยต่อเลยนะครับเห็นไหมเอ่ยอ่ะค่อยๆไปนะครับต่อสายไฟเข้าก่อนนะครับสองเส้นนะครับ เราไม่ต้องสนใจว่าอันไหนลายไหนนิวตันนะครับทุกคน หาไขควงไม่เจอ เราไม่ต้องสนใจว่าสายเส้นไหนจะเข้าลายเส้นไหนจะเข้านิวตันนะครับเราเสียบได้เลยครับใส่ได้เลย แล้วทุกคนค่อยทำตามไปนะครับขันไปเลยครับ ไอ้ตรงนี้ถ้าใครไม่ใช้สะพานไฟก็ จะเรียกไงใช้ประเจพันสายไฟพันก็ได้ครับสายไฟต่อกันเลยก็ได้นะครับ ครับจับดูว่ามันแน่นไหมแน่นแล้วโอเคครับอีกเส้นนึงเสียบเข้าไปเลยครับผม ผมบอกแล้วครับว่าเน้นเน้นใช้งานนะครับ ไม่ได้เน้นสวยงามนะครับผมคลิปนี้นะครับผม ใช้งานจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เพราะว่าถ้าเราซ่อมเกี่ยวกับระบบวงจรไฟฟ้า เราต้องใช้ชุดวงจรกันช็อตตัวนี้ครับผม เพื่อให้ระบบไฟมันไม่ช็อตเรานะครับ เพราะถ้าไฟมันช็อตเนี่ย เราเวลาเราเสียบไปเนี่ย ฟิวส์บ้านเราจะขาดแต่ของผมมี safety cut นะครับ เสียบไปถ้ามันช็อตปุ๊บ safe มันก็จะตัดนะครับ สิบห้า แอมป์ตั้งไว้แค่ สิบห้า แอมป์ อ่า เสร็จแล้วครับผม แน่นแน่นนิดนึงครับผม อ่า เสร็จแล้วครับ สายเข้านะครับ ทีนี้เราก็มาไล่เลยครับผม สายเข้าเราก็จะมาไล่แต่เข้าสวิตช์ อันนี้สวิตช์เปิดปิดใช่ไหมครับ มาสวิตช์เปิดปิดครับผม เสียบเข้านี่เลย เอาสายไฟสวิตช์เปิดเสียบนี่ก่อนครับผม ต่อไปเลยนะครับ ทำตามเลยครับผม ง่ายๆครับ เขาเรียกต่อระบบวงจร เดี๋ยวนะครับ ขอขันนิดนึงครับผม อ่า แน่นนะครับ แน่นแล้วนะครับผม อันนี้จากสวิตช์นะครับผม อ่า เห็นไหมครับ สวิตช์ไฟนะครับ ผมเขียนไว้แล้ว สวิตช์ไฟแล้วนี้ก็มาเข้าหลอดไฟหลอดที่หนึ่งเลยครับ อ่า เข้าขาหลอดไฟหลอดที่หนึ่งเลยนะครับทุกคน อ่า เข้าแล้วก็ขันแล้วครับ ทำตามเลยนะครับ ทำตามง่ายๆครับผม ไม่ได้ยากครับผม พอดีมี เพื่อนสมาชิกเขาบอกว่าเมื่อไหร่ช่างจะทำวงจรกันช็อตสักทีนึงเขารอดูอยู่นะครับ พอดีได้เลิกพอดี <coughs> ขาที่หนึ่งแล้วใช่ไหมครับ เอาเอาเอาอันนี้ปัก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 อ๋อ เดี๋ยวผมขอเสริมสายไฟเส้นนึงนะครับ พอดีสายไฟหลอดที่หนึ่งแล้วก็ต่อออก ต่อสายไฟหลอดที่หนึ่งเส้นนึงครับ เมื่อกี้ต่อสายเข้าและต่อสายออกครับผม นี่ครับผมมาต่อครับผม แล้วก็มาเข้าหลอดพอออกหลอดที่หนึ่งใช่ไหมก็เอามาเข้าหลอดที่สองครับผม ครับง่ายๆครับไปเรื่อยๆครับผมไม่ยากครับไม่ยุ่งยากอะไรเลย มีประโยชน์นะครับหลอดไฟในคลิปคลิปนี้มีประโยชน์มากนะครับทุกคนดูไว้นะครับ เพราะว่าไม่ค่อยมีใครทำให้ดูนะครับส่วนใหญ่เขาจะให้ไปซื้อเขานะครับวงจรพวกนี้ อันนี้ทำด้วยงบไม่ถึง เรียกว่าไม่ถึงร้อยก็ได้ครับเพราะว่าค่าหลอดไฟอย่างเดียวผมเสียค่าหลอดไฟอย่างเดียวนะครับหลอดไฟสองหลอดนี่ แปดสิบบาทนะครับหลอดละสี่สิบบาท พอ พอเข้าสวิตช์ใช่ไหมครับผ่านเข้าหลอดไฟหลอดที่หนึ่งนะครับแล้วก็ออกมาเข้าหลอดไฟหลอดที่สองใช่ไหมครับ พอเข้าหลอดไฟหลอดที่สองแล้ว เราก็เข้าหลอดไฟหลอดที่สองมาเข้าปลั๊กนะครับจากหลอดที่สองนะครับมาเข้าหาปลั๊กนะครับปลั๊กสามตานะครับผม นะครับเห็นไหมครับเอ่ยเราจะไม่ใช้ปลั๊กสามตาก็ได้ครับใช้ปลั๊กธรรมดาที่มีรูเดียวก็ได้นะครับ ครับต่อ จากหลอดที่สองมาเข้าปลั๊กสามตานะครับผมคือผมต่อรอยปลั๊กสายปลั๊กสามตาออกมาแล้วนะครับก็คือจะต่อสายไฟจาก ที่หลอดไปเข้าปลั๊กแทนนะครับ แล้วขันน็อตเลยครับผมให้แน่นๆครับผมทุกคน อ่าแน่นแล้วครับผม อ่าอันนี้มันไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ามันเป็นสปริงข้างใน พอต่อเสร็จปุ๊บก็มาเข้านี่ใช่ไหมก็มาเข้าปลั๊กสามตาใช่ไหมครับมาออกพอปลั๊กสามตาเข้าแล้วก็มาออกปลั๊กสามตาครับที่ ขาไฟ <coughs> ออกจากปลั๊กสามตาก็มาเข้าเนี่ยครับผม <coughs> นะครับมาเข้า มาเข้าที่สะพานไฟที่สายไฟเราเข้านะครับสองเส้นนะครับมาต่อนะครับผมเห็นไหมครับผม อ่าเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวก็ใส่หลอดไฟสองหลอดทดลองใช้งานกันนะครับทุกคน นะครับอ่านไหมครับอ่าเดี๋ยวนี้ผมจะมาก่อนที่จะไปต่อหลอดไฟสองหลอดใช้งานเดี๋ยวผมจะบอก ขั้นตอนทุกอย่างครับเริ่มแรกเราก็ สายไฟขาเข้านะครับสองเส้นนะครับสายไฟนะครับต่อเข้าสะพานไฟนะครับผมเห็นไหมเอ่ย นะครับต่อเข้าสะพานไฟเนาะผมจะเขียนว่าปลั๊กเข้าอะไรเงี้ย พอต่อเข้าสะพานไฟแล้วสายไฟเราไม่ต้องไปสนใจว่าไหนลายไหนนิวตันเนาะ ครับต่อเข้าสะพานไฟเสร็จปุ๊บเราก็เอาสายไฟเส้นแรกอันนี้ถือว่าเป็นเส้นหนึ่งแล้วกันนะเดินมาแล้วครับมาเข้าที่สวิตช์เปิดปิดเห็นไหมครับนี่ครับสวิตช์เปิดปิดเนาะทุกคน เข้าสวิตช์เปิดปิดไปเส้นหนึ่งแล้วก็ ออกจากสวิตช์เปิดปิดมาครับพอเข้าแล้วก็ออกครับออกมาปุ๊บมาเข้าที่สายไฟสายไฟมาเข้าที่หลอดไฟหลอดที่หนึ่งนะครับอันนี้ผมเรียกเป็นหลอดที่หนึ่งเนาะ อ่าพอเข้าหลอดที่หนึ่งปุ๊บเข้าแล้วก็ต้องออกหลอดที่หนึ่งนะครับ ออกหลอดที่หนึ่งแล้วมาเข้าหลอดที่สองเห็นไหมครับ อ่าพอมาเข้าหลอดที่สองปุ๊บ ก็ออกจากหลอดที่สองมาปุ๊บไปไหนครับมาเข้าปลั๊กสามตาครับผมอ่า ปลั๊กสามตาก็คือเราจะเสียบหลอดไฟนะครับปลั๊กสามตา ก็คือจะเราจะเอาสายไฟที่เราจะทดลองว่าวงจรมันช็อตหรือไม่ช็อตเสียบเข้าไปนะครับพอเข้าปลั๊กสามตาปุ๊บก็มาออกจากปลั๊กสามตาครับทุกคนออกแล้วไปไหนครับ ออกแล้วก็มาเข้า สะพานไฟที่เราต่อไว้สะพานไฟที่เราต่อสายไฟเข้าสองเส้นเห็นไหมครับนี่ครับอ่าทีนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเรามาทดลองใช้งานจริงๆกันเลยเนาะทุกคนนี่ครับทุกคนเห็นไหมเอ่ย นี่ครับอ่ามา ทำไงครับ วิธีทดลองระบบ การช็อตนะครับเราก็ทำแบบง่ายๆเลยครับพันสายไฟเข้าไปหากันเลยครับนี่ครับ ต่อแบบช่างเลยครับทำไงได้ให้มันช็อตนะครับผม ผมแนะนำนะครับถ้าบ้านใครไม่มีไม่ได้ ไม่มีวงจรกันช็อตเนี่ยครับอย่าไปหาทำมั่วซั่วนะครับมันอันตรายนะครับคลิปนี้นะครับในการเสียบในการต่อนะครับผม นี่ครับเสร็จแล้วเห็นไหมครับทุกคนเป็นยังไงครับ อ่าไม่เอ่ยอ่าอันนี้สวิตช์เปิดปิดนะครับเปิดปิดเปิดปิดอันนี้ปิดอยู่นะครับเราเสียบเข้าไปเลยครับ ตั้มเห็นไหมครับผมทุกคน เข้าไปใกล้หน่อยนึงนะครับ อ่าครับเดี๋ยวนี้เราเสียบปลั๊กทดลองกันนะครับ อ่าเดี๋ยวผมถอดกล้องออกไปใกล้ๆเลยดีกว่านะครับทุกคนจะได้จัดๆนะครับผมไม่ต้องมา เสียเวลาเวลานะครับมาเห็นไหมครับนี่คืออะไรครับ เนี่ยครับ อ่าเสียบเข้ารูปลั๊กสามตาแล้วครับอันนี้ยังไม่ครับหลังจากที่เราต่อระบบเรียบร้อยแล้วเนาะเสียบปลั๊กได้เห็นไหมครับผมรอยสายแดงๆไงนี่ครับเห็นไหมเอ่ย ครับปลั๊กนี่เสียบนะครับปลั๊กสาย เห็นไหมครับทุกคนเห็นไหมเอ่ยอ่าไปที่ปลั๊กสามตาแล้วเนาะ นะครับเห็นไหมครับเออมาลองทดลองกันนะครับอันนี้ทดลองใช้งานจริงนะครับต่อจริงทดลองใช้งานจริงหลอดไฟร้อยหลอดสองหลอดนะครับทุกคนมาลองดู ว่าไฟมันจะแดงไหมระบบจะช็อตระเบิดตุ้มตั้มไหมอ่าเป็นไงครับทุกคนไฟแดงเห็นไหมครับสองหลอดจะมีหลอดหนึ่งที่แรงแป๊ดอีกหลอดหนึ่งที่ติดนิดนึงนะครับผม นี่ครับเป็นไงครับถือว่าประสบความสำเร็จครับใช้งานได้จริงนะครับถ้าระบบไฟมันช็อตจริงๆเนี่ยเห็นไหมครับ มันจะเป็นอย่างนี้ครับไฟระบบไฟมันจะแดงวาบเลยแต่ถ้าเราไม่มีระบบวงจรตัวนี้นะครับทุกคน ถ้าทุกคนเสียบเข้าไปอ่ะ ถ้าซ่อมแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับอันตรายมากๆเลย <coughs> นะครับ มันอาจจะตูมตามได้นะครับเพราะว่าระบบ วงจรไฟฟ้ามันเหมือนวงจรไฟฟ้าลัดวงจรนะครับส่วนใหญ่ถ้าผมซ่อมวงจรไฟฟ้าวงจรอิเล็กทรอนิกส์ส่วนใหญ่ผมจะใช้ผ่านวงจรกันช็อตตัวนี้นะครับ ธรรมดาผมจะใช้หลอดสองร้อยวัตต์หลอดเดียวครับแต่ตอนนี้ มันไม่มีนะครับทุกคนมันหมดเขาเขาบอกว่าหมดก็เลยซื้ออีกร้อยวัตต์อีกหลอดนึงมาทำให้ทุกคนดูเป็นสองร้อยวัตต์เหมือนกันนะครับ มาทดลองใช้งานอีกทีครับทุกคนเป็นไงครับอ่า อันนี้ใช้งานได้จริงนะครับทุกคนถ้า ใครอยาก จะลองซ่อมสำหรับช่างมือใหม่มือเก่ามือใหม่ ที่ทดลองซ่อมวงจรไฟฟ้าวงจรอิเล็กทรอนิกส์ไม่ว่าจะเป็นหลอดไฟ แอล อี ดี พวกนี้ก็เหมือนกันครับ ถ้าต่อวงจรเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับดำปิ๊ดปีเลยนี่ตรงนี้ ครับไหม้มันระเบิดนะครับ ถ้าไม่มีวงจรพวกนี้ผ่านไป ก็จะระเบิดครับวงจรนี้มันทำหน้าที่เหมือนโหลดไฟไว้สองร้อย สองร้อยยี่สิบวัตต์จะอยู่ที่วงจรอยู่ที่หลอดไฟพวกนี้นะครับ จะไม่ออกเข้าวงจรไฟฟ้าที่เราต่อเข้าไปนะครับ ทุกคนยังไง ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เพราะว่ามันง่ายมากเลยแล้วมีประโยชน์มากนะครับสำหรับทุกคนนะครับ ขอบคุณนะครับ